เรื่องนรกมาเตือน แต่ก่อนเนี่ยไผบ้านโนนมีชายผู้หนึ่งชื่อพี่โรจน์ ฐานะกะบ่จน มีนากับสวนยางหลาย แต่ใจบ่ดี ฮักแต่ตัวเอง โกงตาชั่งยาง ชั่งบ่เต็ม กินเงินคนงานจนหลายคนด่าอยู่ในใจ มื้อนั้นตอนกลางคืน พี่โฮดนอนอยู่ดีๆ ก็ฝันว่ามีคนมืดๆ มาลากแขนออกจากเฮือน พาไปทางแคบๆ เงียบๆ มีแต่กลิ่นเหม็นไหม้กับควันดำๆ ข้างหน้ามีแม่น้ำสีดำเดือดปุดๆ เสียงคนฮ้องโหยดังระงม อยู่ฝั่งนู้นมีประตูเหล็กใหญ่คือประตูโรงไฟ ยามเฝ้าประตูสูงโพด ตาแดงจ้า มองพี่โฮดแล้วเว้าเสียงต่ำๆ ว่า นี่ล่ะ นรกขุมโจร คนโกงเขา กินของบ่แม่นของเจ้า มื้อหนึ่งสิถูกส่งลงมานี่ อาบน้ำเดือดแทนน้ำเย็นชั่วกาล แล้วมันก็พาเดินผ่านขุมต่างๆ มีคนถูกตีหัวด้วยค้อนไฟ มีคนปีนต้นงิ้วหนามแดงๆ ไฟลุกโชน เสียงฮ้องดังจนขนลุก ก่อนสิถูกถีบลงขุม ยามนรกก็เว้าอีกว่า ยังมีเวลาแก้กรรมอยู่เด้อ อย่าให้ก้าวต่อไปเป็นก้าวสุดท้าย พี่โฮดผวาตื่น เหงื่อแตกฮาม ร่างสั่นโพด รุ่งเช้ามาบ่กล้าอยู่คือเก่า คืนเงินคนงาน ขอโทษทุกคน แล้วกลับไปทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เขาเว้าให้คนบ้านฟังว่า นรกบ่แม่นเรื่องหลอกเด็กเด้อ มันคือเงาสะท้อนกรรมเฮานี่ล่ะ ถ้าบ่แก้ตอนยังหายใจ ก็หนีบ่พ้น